นี่ฮะ อ่ะ นี่ครับแค่ แค่กิฟกิฟตัวนี้ฮะอย่าว่าไม่สำคัญนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไปทำเบรกมาแล้วมี อ่าขับแล้วมีเสียง แค่กิฟตัวนี้แหวนหาแหวนตัวนี้มารองนะฮะไอ้ที่เสียงเสียงมันจะดังแรงมากมันจะดังแก๊ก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 เฉพาะเวลาเบรกนะ เสียงมันจะดังสะท้านเข้าไป อ่า ในตัวรถเลยครับพี่ๆเพื่อนๆลองมา เช็คตรงนี้นะครับตรงนี้กับ ตัวยึดนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่า อ่าพอเขาหลวมเวลาเหยียบเขาจะดิ้นครับ เขาจะดิ้นเนี้ยแก๊ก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 แต่ถ้าเขาแน่น มันก็จะไม่มีเสียงรบกวนพวกนี้เลยครับ ลองตรวจเช็คตรงนี้ดูนะฮะ ตอนนี้เราเจอเราถึง อ่า หยิบใส่เปลี่ยนเดี๋ยวมาดูตอนผมขับอีกทีว่าดัง ขอบคุณครับ โอเคฮะ ใส่ละนี่ครับ เขาจะต้องไม่ดิ้นนะจะต้องแน่น ครับ เขาจะต้องแน่น ใช่ครับถ้าอาการที่เวลาเราขับแล้วเราเบรกอ่ะ มันจะดังแก๊ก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 เฉพาะเวลาเบรกนะมันจะดังแล้วมันจะสะท้านเข้าบางครั้งแล้ว อ่าสายช่างอ่ะเขาจะส่งสายไปที่เฟือง พอมันสะท้านเข้าถึงไอ้นี่เลยครับแต่ อ่าพอเราได้ อ่า ค้นหาไปเราเพิ่งมาเจอเหตุผลเล็กๆเองครับแค่นี้เองแค่กิฟหลวม ก็คือเบรกเบรกดำหลังหลวมแค่นั้นเองมาอ้าตัวนี้เราหากิฟมาเสริมตัวนี้ให้แน่นมันต้องแน่นแบบนี้ครับแค่นั้นเอง อ่าเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมทำเสร็จสองข้างแล้วก็ อ่าจะขับแล้วเบรกให้ดูอีกรอบครับว่าจะมีเสียงแก๊ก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 ไหม เป็นวิทยาทานครับแบ่งความรู้เล็กๆครับ สำหรับพี่ๆเพื่อน คนไหนที่เจออาการแบบนี้นะฮะเดี๋ยว ลองมาตรวจเช็ค เหมือนที่ผมว่านะเพื่อช่วยประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้ครับ ปัญหานิดเดียวเอง นะฮะเวลาตอนที่เราขับ แล้วเราเบรก พอเราเบรกนี่มันจะดังแก๊ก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  อ่าพอวิ่งอีกปล่อยขาออกเงียบพอเราแตะเบรกอีกมันก็จะดังแก๊ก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  ที่ล้อหลังนะฮะมันบางครั้งมันสะเทือนมาถึงนี่เลยนะครับ อ่าก็อย่างที่บอกฮะว่า ผ้าเบรกมันดิ้นอ่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูนะผมเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว มาผมไม่ได้ขับให้ฟังตอน ตอนที่มัน เสียงดังเพราะว่า มัวแต่วุ่นอยู่ฮะก็เนี่ยฮะ เป็นวิทยาทานแบ่งปันความรู้นะครับเนี่ยผมเหยียบเบรกอ่ะ อ่าไม่มีเสียงเบรกไม่มีเสียงดังก็แก๊กอะไรแล้วนะครับปกติเบรก มันจะดังเฉพาะเวลาเราเบรกนะเพื่อนพี่ๆเพื่อนเพื่อน อ่าเนี่ย พอทำเสร็จแล้วฮะ เหยียบเบรก ไม่มีเสียงเลย เนี่ยฮะดูตรงนี้ได้ครับ ไม่ไม่มีเสียงสะเทือนอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่าสำหรับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมนะเข้าศูนย์เปลี่ยนเบรกอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่า อ่าพอเรามาขับเหยียบเบรกแล้วดังแก๊ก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 ลองตรวจเช็คดูนะฮะแค่ อ่า แหวน กับตัวยึด เบรกตัวนั้นเอง ยึดผ้าเบรกแค่นั้นเองฮะปัญหาเล็กมากปัญหานิดเดียวแต่มันส่งผลให้เรา ไม่สบายใจครับเวลาเหยียบ มีเสียงแก๊ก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  ปล่อยขาเงียบเวลาเบรกอีกก็แก๊ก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 ตรวจเช็คที่ อ่า เหมือนของผมได้เลยครับ